สวัสดีครับทุกทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับ และคู่ชิงในฝันของชาวอาเซียนก็มาพบกันจนได้นะครับ เมื่อทีมช้างศึกของเราจะต้องโคจรมาพบกับทีมดาวทองเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าเวียดนามชนะอินโดนีเซียมา สองศูนย์ ในนัดที่สองครับ ส่วนไทยของเราชนะมาเลเซียมา สามศูนย์ ในนัดที่สองซึ่งหลังจากที่เวียดนามเขารู้ว่ารอบชิงชนะเลิศเขาจะเจอกับทีมชาติไทย เขาก็มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายครับ บางคนก็บอกว่านี่แหละมันคือทีมราชาอาเซียนเจอกับราชาอาเซียนโดยแท้จริง บางคนก็บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเวียดนามจะได้แชมป์ในครั้งนี้ มันคือความฝันสุดท้ายที่รอคอยมานาน โอกาสที่จะทวงหนี้ไทยในนัดชิงชนะเลิศเวียดนามจะเป็นผู้ชี้ขาดและบางคนก็บอกว่าครั้งนี้ไม่มีชนาธิปฉันกล้าการันตีเลยว่าเวียดนามของเราจะได้แชมป์แบบชิวๆแหมเวียดนามพูดไปเรื่อยเลยนะครับผม อย่างไรที่เราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากชาวเวียดนามภายหลังที่พวกเขารู้ว่าเขาจะต้องชิงชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง กับทีมชาติไทยไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มกับคอมเมนต์แรกจากชาวเวียดนามครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเมื่อดูวิธีการเล่นของไทยกับมาเลเซียเนี่ยฉันรู้เลยว่ามันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ มีโอกาสที่เราจะชนะและเราก็แพ้ ฉันกังวลเหลือเกินว่าเวียดนามของฉันเนี่ยจะแพ้ก่อน มันจะสร้างความตึงเครียดกับชาวเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพวกเราคิดว่าเวียดนามของเราก้าวจากอาเซียนไปแล้ว เราควรมองไทยเป็นเรื่องธรรมดาก็พอแหม่สุดยอดจริงเลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารุ่นนี้ผู้เล่นของเรานะดีกว่าไทยเล็กน้อย พวกเราเองเนี่ยอยู่ในระดับทวีปแล้ว คาดว่าเวียดนามจะชนะได้อย่างแน่นอน สุดยอดไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพบไทยในรอบแบ่งกลุ่มหรือรอบรองชนะเลิศเวียดนามอาจแพ้ แต่สุดท้ายแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของไทยเองจะแพ้เวียดนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหนาวนี้นะต้องหาหม้อไฟไทยมากินซะหน่อย ขอให้ผลงานในบ้านของเราทำได้ดีด้วยเถอะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยปีนี้นะอ่อนแอเวียดนามเองจะชนะ สองศูนย์ อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนามเขาบอกว่าใจของผมเนี่ยอยากให้เวียดนามชนะ แต่ในใจลึกๆมันจะบอกว่าเวียดนามอาจจะไม่มีประตู อันนี้คิดได้ดีครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฤดูกาลนี้นะบอกเลยว่าเวียดนามตอนนี้แรงกว่าไทย เพราะวิธีเล่นและความคิดของนักเตะเวียดนามแตกต่างกับไทย และไทยไม่มีสิทธิ์ที่จะเท่าเทียมกับเวียดนามเอาอย่างนั้นเลยนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามของเราเก็บมาหมด ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย หรือว่าจะเป็นมาเลเซีย หลังจากนี้ก็เก็บช้างศึกของไทยเป็นอันดับต่อไป เอาอย่างนั้นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าครั้งนี้นะไทยขาดเสาหลักไปเยอะเวียดนามตอนนี้ก็แรงซะสุดๆเลยด้วยเพราะฉะนั้นถ้วยแชมป์คงไม่ไปไหนหรอกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราเนี่ยถ้าจะแพ้ไทยก็เป็นเพราะกรรมการเท่านั้นผู้เล่นไทยเองเนี่ยเล่นสกปรกมากอ้าวทำไมพูดอย่างนั้นนะครับเวียดนามใครกันแน่ครับที่เล่นสกปรกครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปีนี้นะผมเชื่อเลยว่าเราจะชนะไม่ใช่เพราะไทยไม่เก่งนะแต่เพราะว่าทัวร์นาเมนต์ของนี้เป็นของปาร์คฮังซอผู้เล่นทุกคนจะเล่นอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะมาให้ปาเขาครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการชนะไทยจะต้องใช้พละกำลังเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเขาเองจะทำได้อย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามได้เปรียบในทุกๆด้านพวกเราเองจะคว้าชัยชนะในแผ่นดินสยามครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามาเล่นรุกกับไทยไปเลยไทยเองแพ้แน่นอนทำลายเกมของเขาเล่นรุกและบุกไปหน้าประตูไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเจอไทยครั้งนี้นะโค้ชปักเองคงได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเมื่อสองปีที่แล้วอย่าปล่อยให้ไทยทำลายพวกเราได้ชัยชนะครั้งนี้มาถึงแล้วมันจะเป็นของขวัญปีใหม่เพื่อมอบให้ครูปาของพวกเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้โพกิ้งเนี่ยแตกต่างจากเดิมอีกแล้วเวียดนามเองยิ่งอันตรายมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากชนะ สามศูนย์ กำลังใจของนักเตะไทยมีมากขึ้นพวกเราเองควรระวังคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าครั้งนี้แหละเวียดนามเองจะเอาชนะเพื่อครองตำแหน่งแชมป์อาเซียนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามเองก็มีรูปแบบการเล่นที่เหมือนไทยทั้งสองทีมนี้ไม่แตกต่างกันเอาอย่างนั้นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถ้าคุณรักฟุตบอลที่สวยงามคุณต้องเชียร์ประเทศไทยแต่ถ้าต้องการเล่นแบบเอาเป็นเอาตายเล่นแบบรถบัสมีศอกบ้างมีเข่าบ้างคุณต้องเชียร์เวียดนามแม่อันนี้พูดถูกใจมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียพวกเขาเองไม่มีอะไรจะสู้ไทยได้เลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าดูแมตช์นี้นะที่ไทยเจอกับมาเลเซียฉันกลัวว่าไทยจะเป็นแชมป์มากกว่าเวียดนามอันนี้พูดถูกใจมากๆครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารูปแบบการเล่นของไทยทันสมัยมากประสานกันได้ดีเป็นทีมเวิร์กและดูดีมากๆส่วนเวียดนามตอนนี้ฉันไม่แน่ใจเลยว่าปีนี้เราเล่นอะไรกันแม่อันนี้พูดถูกใจแล้วครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันสมเหตุสมผลที่สุดที่จะชูถ้วยรางวัลในแผ่นดินของไทยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยเองก็แข็งแกร่งจริงๆแต่ปีนี้เวียดนามของเราก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันเพราะฉะนั้นจิตใจของใครเข้มแข็งกว่าจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ใช่เพราะไทยดีนะแต่มาเลเซียเนี่ยเขาเล่นแย่ได้เวลาแล้วที่เราจะทวงบัลลังก์เอาอย่างนั้นเลยนะครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าราชาที่แท้จริงกำลังจะกลับมาแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราเนี่ยจะนำถ้วยจากไทยกลับบ้านมาที่เวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้ยินหลายคนชอบที่จะกินสุกี้ไทยพูดติดปาก ปีนี้นะ เราจะได้กินมันอย่างแน่นอน เอาอย่างนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่มีชนาธิปไทยเองก็ไม่มีอะไรต้องน่ากลัว เพราะฉะนั้นเวียดนามตอนนี้มีโอกาสชนะ พวกเราจะแสดงให้ไทยได้เห็น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ยู ยี่สิบสาม ก็ชนะไทยมาแล้ว ครั้งนี้จะได้เวลาที่จะย้ำแค้นของไทยอีกครั้งหนึ่งครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผลเป็นไปตามคาดอย่างแน่นอน เวียดนามจะชูถ้วยในแผ่นดินของประเทศไทย แม่สุดๆเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันคือแมตช์แห่งความฝัน เวียดนามจะกลับมาชนะไทยและเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง ความฝันสุดท้ายของฉันจะเป็นจริงแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอกาสทวงหนี้ของเวียดนามกลับมาแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผม คอมเมนต์จากแฟนๆฟุตบอลเวียดนามแหม่พวกเขาไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับ เรียกว่าเกทับในทุกๆด้าน แต่อย่างไรครับ ตอนนี้ทัพช้างศึกของเราต้องบอกว่าฮึกเหิมเป็นอย่างมาก หลังจากที่ถล่มมาเลเซียในบ้านไป สามศูนย์ พูนสวัสดิ์กันจริงๆครับผม ฝากแฟนบอลชาวไทยทุกๆท่านครับ ในวันศุกร์ที่ สิบสาม นี้ครับ จะเป็นนัดแรกที่ไทยของเราออกไปเยือนเวียดนามครับผม และจะกลับมาเตะในบ้านอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกว่าเตะตรงกับวันครูเลยนะครับผม ฝากแฟนฟุตบอลชาวไทย ฝากช่วยส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจให้กับทัพช้างศึกของเราคว้าชัยชนะกลับมาให้ได้และคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งให้ได้นะครับผม ช้างศึกสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม